สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูดาเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณค่ะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องการจัดการไฟล์ค่ะ ซึ่งการสร้างและจัดเก็บไฟล์อย่างเป็นระบบ จะทำให้เรียกใช้ค้นหาข้อมูลได้ง่าย และรวดเร็วค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักไฟล์กันก่อนนะคะ ไฟล์คือเอกสารหรือข้อมูลต่างๆ ที่โปรแกรมสร้างขึ้นหรือใช้งาน และถูกบันทึกเก็บไว้เป็นไฟล์ โดยมีชื่อและนามสกุลที่บอกให้รู้ว่าเป็นข้อมูลชนิดใด ใช้กับโปรแกรมชนิดใดนั่นเองค่ะ เช่น ไฟล์ PowerPoint ไฟล์เอกสาร Microsoft Word และก็ไฟล์รูปภาพค่ะ เมื่อเรารู้จักไฟล์ไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูความหมายของโฟลเดอร์กันค่ะ โฟลเดอร์คือไฟล์ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ ซึ่งหากมีการจัดเก็บไฟล์ต่างๆ ไว้ในโฟลเดอร์อย่างเป็นหมวดหมู่ จะทำให้ข้อมูลที่ได้มีความเป็นระเบียบ ทำให้สามารถค้นหาข้อมูลได้รวดเร็ว โดยในโฟลเดอร์สามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ย่อยๆ ได้ตามต้องการเลยค่ะ เพื่อใช้เก็บข้อมูลที่เป็นหมวดหมู่นะคะ โดยโฟลเดอร์สามารถสร้างได้หลายตำแหน่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเดสก์ท็อปหรือในไดรฟ์เก็บข้อมูล ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการสร้างโฟลเดอร์กันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ คลิกขวาตำแหน่งที่เราต้องการสร้างค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เลื่อนเมาส์ไปชี้ที่คำสั่ง New แล้วคลิกเลือกโฟลเดอร์ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เราจะเห็นโฟลเดอร์สีเหลืองนะคะ และคำว่า New Folder ที่มีแถบสีน้ำเงินคลุมอยู่ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ใหม่เข้าไปแทนที่คำว่า New Folder ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ เมื่อพิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ใหม่เรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Enter บนคีย์บอร์ด เราก็จะได้โฟลเดอร์ของเราแล้วค่ะ คุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆนะคะ ในภาพนี้มีโฟลเดอร์อะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ มีโฟลเดอร์วิชาภาษาไทยแล้วก็โฟลเดอร์วิชาวิทยาการคำนวณนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัด โดยจัดหมวดหมู่ใหม่ให้ถูกต้องนะคะ โดยนักเรียนสามารถลากไฟล์มาใส่ในโฟลเดอร์ได้เลยค่ะ เมื่อลากไฟล์มาครบแล้ว ให้คลิกที่ Finish จากนั้นกรอกชื่อ นามสกุล ชั้นเลขที่ให้ถูกต้องนะคะ โดยแบบฝึกหัดนี้สามารถสแกน QR Code หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอ YouTube ก็ได้นะคะ แล้วกลับมาพบกับครูดาในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ